ตอนที่123ใน ฝัน นักพรตเจ้านักพรตหลี่พวกท่านคงเห็นประกาศกันแล้วกระมังม้ามืดปรากฏตัวในงานชุมนุมเขาหลิงซานครานี้ร้ายกาจยิ่งนักในโรงน้ำชาหาดไข่มุกผู้ฝึกบำเพ็ญพเนจรหลายคนล้อมวงกันมีถั่วลิสงหนึ่งจานชาร้อนหนึ่งป้านกำลังวิพากษ์วิจารณ์ข่าวสารในยุทธภพที่ร้อนยิ่งกว่าชาร้อนกันอย่างครึกครื้นข้าย่อมต้องเห็นแล้วนะสิผู้ชนะกลับเป็นคนของยอดเขาสื่อเชิงสามนักบำเพ็ญเพียรระดับล่างทำให้พวกคร่ำครึของโลกบำเพ็ญเพียรระดับสูงโมโหแทบตายโดยเฉพาะสำนักหรูเฟิงโอ้ยน่ากลัวว่าฟ้าโลงบรรพบุรุษของพวกเขาคงทับไม่อยู่แล้ว เซียนจินน้อยที่เป็นผู้ชนะคือเซี่ยเฟิงหวนกระมัง เซี่ยเฟิงหวนแปลว่าพญาหงส์ฮ่าฮ่าเซี่ยเฟิงหวนหรือเล่าเจ้าท่านทำข้าขำจะตายอยู่แล้วบุตรพญาหงส์คือฉายาของเขาเขาแค่แซ่เซี่ยชื่อเหมิงชื่อรองจือหมิงบิดาเขาเซี่ยหญิงจ้งอย่างไรเล่าพยักบิดาพยักไร้บุตรสุนัขเซี่ยจือหมิงผู้นี้ฝีมือดียิ่งนักข้างๆหลุมผิงไฟมีบุรุษร่างสูงใหญ่สวมเสื้อโตเผิงกำลังนั่งดื่มชาน้ำมันได้ยินผู้กล่าวเช่นนี้บุรุษผู้นั้นพลันส่งเสียงเบาๆจอกชาหยุดอยู่ริมฝีปากไม่ได้ขยับอีก ที่กล่าวกันว่าเขาคือบุตรพญาหงส์นี้ไม่ใช่ความเท็จเหล่าประมุขน้อยคนอื่นล้วนมีเทพศาสตราเขาประเสริฐนักละดาบโค้งเล่มเดียวตัดทางถอยคนอื่นดื้อๆสุดยอดจริงๆท่านมาดูเสียบ้างเขาคือศิษย์ผู้ใดศิษย์ใต้อาณัติของหวานเยี่ยอี้เหิง จะเป็นพวกกินผักได้หรือ เป็นความในแฝงว่าเป็นคนไม่มีพิษสงไม่ธรรมดาไม่ใช่คนที่ใครจะหาเรื่องหรือรังแกได้ง่ายเหมือนพวกคนกินผัก เพียงแต่ข้าคิดว่าเซี่ยจือหมิงชนะอย่างหวุดหวิดหรือพวกท่านไม่ได้ยินระหว่างประลองคู่เซี่ยจือหมิงกับหนานกงซื่อสู้กันอย่างสูสีหากไม่ใช่เพราะสตรีที่หนานกงซื่อพามาด้วยเป็นตัวถ่วงแล้วก็ <laughs> ข้าว่าแพ้ชนะยังไม่อาจรู้ได้บุรุษที่ตั้งใจฟังอยู่ตลอดได้ยินเช่นนี้ในสุดกวางจอกชาที่ยังไม่ได้ดื่มลงเขาหันหน้ามาสายตาคมปราบดุจสายฟ้าทานสาดจัดเกร็ดน้ำแข็งรูปโฉมงดงามยิ่งเขายิ้มให้ผู้ฝึกบำเพ็ญเหล่านั้นพลางร่วมวงสนทนาด้วยสหายผู้บำเพ็ญทุกท่านรบกวนแล้วหลายวันก่อนข้าฝึกบำเพ็ญอยู่ในเขาไม่รู้วันรู้คืนทำให้พลาดงานชุมนุมเขาหลิงซานไปมิครู่เผอิญได้ยินทุกท่านบอกว่าเสี่ยเหมิงชนะเลิศจึงแปลกใจอยู่บ้างไม่ทราบพอถามสักหน่อยได้หรือไม่ คนเหล่านั้นชอบให้มีผู้ฟังอยู่แล้วตอบรับโมราทักทายโมรานด้วยความกระตือรือร้นขยับเก้าอี้ว่างให้เขามานั่งด้วยกันโมรานเองก็ไม่เสียมารยาทเวลานี้เขาสุขุมกว่าเมื่อตอนลงจากเขามากนักเขาให้เล่าป่านโรงเหนียงเขาให้เล่าป่านเหนียงโรงน้ำชาเพิ่มชาหลิงซานเหมียวเอี้ยมา6ป้านจากนั้นก็ส่งพุทลูกผู้ชาเสื่อมลูกผู้ชาดองเปรี้ยวอิงเท้าหลี เหล้าหวานอิงเท้าหลีเหล้าหวานหลีเหล้าคือน้ำนมได้จากเมล็ดอัลมอนด์และเมล็ดข้าวสาลี่ผสมกันนำไปต้มจนเนื้อข้นเหมือนพุดดิ้งปรุงรสหวานด้วยน้ำตาลมอลโทสส่วนอิงเท้าคือลูกเชอรี่ที่ใส่เพิ่มเข้ามาตามชอบอาหารชนิดนี้จริงลักษณะหน้าตาคล้ายพุดดิ้งอัลมอนด์กับวิปเปอรี่ใส่ลูกเชอรี่ และเมล็ดแตงคั่วดีงูมาแบ่งให้ทุกคน ลุงก็สงสัยว่าเมล็ดแตงคั่วดีงูเนี่ยมันจะขมไหม แต่ลุงคิดว่าน่าจะขมนะดีงูไอ้คำว่าดีทุกตระกูลเนี่ยมันต้องขมนะ ยิ้มพลางเอ่ยว่าบุตรรักของสวรรค์เซี่ยจือหมิงแม้ไม่มีเทพศาสตราก็ไม่แปลกที่จะคว้าอันดับหนึ่งได้เพียงแต่เมื่อครู่ยินทุกท่านกล่าวว่าระหว่างประลองคู่นั้นกงซื่อแห่งสำนักหรูเฟิงพาแม่นาง วงสนทนานี้ล้วนเป็นบุรุษมักยินดีเล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่นางอย่างมากแม้แม่นางผู้นั้นหาใช่ของพวกเขาไม่ก็ใช่นะชีช่างเป็นคนงามฝังปณิธานวีรบุรุษแท้ๆเซียวหาไม่แล้วด้วยอาคมของนานกงซื่อเซี่ยจุบหมิงจะครองความได้เปรียบหรือไม่ก็ยังไม่แน่เรื่องนี้น่าสนใจนักผลลัพธ์ต่างจากในชาติก่อนที่เย่หวังชีกับหนานกงซื่อได้อันดับหนึ่งร่วมกันในงานชมรมเขาหลิงซานเดิมโบราณคิดว่าการตายชูวันหนิงเป็นแรงกระตุ้นเสี่ยมเมิงทำให้พญาหงน้อยฮึกเหิมขึ้นมาแต่ดูจากตอนนี้แล้วเหมือนตัวแปรจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเสี่ยมเมิงเพียงอย่างเดียวไม่ทราบว่าแม่นางน้อยผู้นั้นมีสถานะอะไรหรือผู้หญิงนั้นแซ่ส่งหรือชื่ออะไรถงถงเถงอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว สรุปก็คืองามยิ่งนักคำว่าหัวใจคุณชายนักหรูเฟิงผู้นั้นคงถูกนางชิงไปหมดแล้ว <coughs> ไม่ใช่แค่งามนักแต่งามเลิศยิ่งนักในปัตตภีโดยแท้หากข้าเป็นหนานกงซื่อข้ายอมไม่เอาอันดับหนึ่งของเขาหลิงซานแต่ขอเอาใจคนงามให้มีความสุขโบราณ เป็นดังคาดจริงๆงานชุมนุมเขาหลิงซานแบ่งเป็นประลองเดี่ยวประลองคู่และประลองกลุ่มคะแนนจากทั้ง3ประเภทนำมาเฉลี่ยแล้วจึงจะได้ผู้ชนะในท้ายที่สุดชาติก่อนเซี่ยเหมิงกับซือเม่ยจับคู่กันประลองกันหนานกงซื่อและเย่หวังชีซึ่งเย่หวังชีก็คือผู้ที่มีฝีมือต่อสู้แข็งแกร่งที่สุดนอกจากชูหวันหนิง การประลองครั้งนั้นผลลัพธ์แค่คิดก็รู้ได้แต่ชาตินี้ไม่รู้เกิดปัญหาที่ใดนานกงซื่อกับร่วมมือกับเย่หวังชีแต่พาตัวถ่วงอย่างซ่งซิวถงไปด้วยเมื่อรานวางจอกชายกมือคลึงขมับตนเองไม่รู้จริงๆว่าคนวันนี้คิดอย่างไรกันแน่สตรีเนาะสตรีแม้แต่ม้าป่าอย่างนานกงซื่อยังถูกจัดการจนเชื่องมีคนเอ่ยอย่างทอดถอนใจคนอื่นพากันหัวเราะเกลียวโมรานอดถามไม่ได้ว่าเย่หวังฉีเล่าอะไรนะโมรานกล่าวว่าเย่หวังฉี เห็นทุกคนงุนงงในใจโมรานเริ่มรู้สึกไม่สบอารมณ์นั่นก็คือเทพสงครามที่สร้างความลำบากให้แก่ข้าไม่ชาติที่แล้วเชียวนะพวกเจ้าจะไม่รู้จักได้อย่างไร โมรานจึงว่าพรางทำท่าทำมือประกอบก็คุณชายอีกท่านหนึ่งของสำนักหลูเฟิงอย่างไรเล่าขายาวยาวตัวสูงสูงนิสัยดียิ่งไม่ค่อยพูดใช้กระบี่เป็นอาวุธยังมีเห็นสีหน้าทึมทื่อของทุกคนโมรานกระถอนหายใจเขาเริ่มจะเดาได้รางๆแล้วแต่ยังคงพูดจนจบยังมีธนูคันหนึ่งไม่รู้จักอะไม่มีชื่อเสียงกระมังคนนี้สหายท่านไปดินได้ยินมาจากที่ใดสำนักหลูเฟิงส่งศิษย์16คนมาร่วมงานชุมนุมเขาหลิงซานไม่มีสักคนที่แซ่ยีจริงดังคาดหมายชาตินี้เย่หวังซีไม่ได้เข้าร่วมงานประลองเมื่อรานเงียบไปครู่หนึ่งนึกถึงเย่หวังซีพูดกับหนานกงซื่อที่หอสุราว่าเจ้ากลับไปเถอะข้าจะไปเองเขาพลันรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนี่คงไม่ใช่เรื่องจริงกระมังหรือว่าเย่หวังซีออกจากสำนักหลูเฟิงแล้วจริงๆชาติก่อนเย่หวังซีบอกกับเพชฌฆาตก่อนตายว่าหลังจากเขาตายแล้วอยากให้ฝังเขาไว้ที่สุสานวีรบุรุษของสำนักหรูเฟิงร่วมฝังกับนานกงซื่อเมื่อรานนึกแล้วถอนหายใจไม่หยุดเหตุใดเรื่องราวจึงกลับกลายเป็นเช่นนี้การเปลี่ยนแปลงอันแยบคายเล็กๆน้อยๆกลับแผ่ขยายเป็นวงกว้างราวกับระลอกขึ้นไร้สิ้นสุด จากนั้นพลิกฟ้าตลบดินท้องทะเลก็แปรเป็นทุ่งหม่อน ที่แท้การเปลี่ยนแปลงโชคชะตาสามารถก่อเกิดขึ้นลมโหมกระหน่ำต้องสังเวยด้วยโลหิตร้อนเดือดน้ำตาแห่งความเจ็บปวดเพื่อจะแลกคนเสเพลที่กลับใจและทิ้งความอาฆาตแค้นในอดีตทั้งหมดกลับมาอย่างเช่นเขากับโจวันนิงแต่การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตายังสามารถเกิดขึ้นอย่างเงียบงันเหมือนอย่างเช่นเยี่ยหวังชีกับนานกงทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุและผลเป็น side effect ของกันและกัน บางทีอาจเป็นเพราะที่เรือนแรมวันนั้นหนานกงซื่อรั้งพวกเย่หวังชีให้ค้างแรมตกกลางดึกหนานกงซื่อกระหายน้ำจึงลุกไปหาน้ำชาที่ชั้นล่างเจอซ่งซิวถงผู้น่าสงสารเข้าพอดีบางทีอาจเป็นเพราะซ่งซิวถงรินชาให้เขาเพราะอาจเป็นเพราะนางเดินเหินไม่สะดวกสะดุดล้มขณะขึ้นชั้นบนผู้ใดจะไปรู้ได้หรืออาจถึงขั้นว่าอาจเพราะเขาดื่มน้ำอย่างใจร้อนจนหยดเปียกอกเสื้อนางว้าวจากนั้นนางจะยื่นผ้าเช็ดหน้าเขาอย่างระมัดระวังในตอนนั้นบรรยากาศเป็นใจนานกงซื่อของเอ่ยขอบคุณอย่างเรียบง่ายแต่ไม่มีใครรู้ได้ว่า ความจริงดาวเสินและชางโคจร ดาวเสินและดาวซางโคจร ดาวโป้ตวยเคลื่อนเข้ามาชีวิตพวกเขาก็พลันเปลี่ยนแปลงเพราะผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่ง น้ำถ้วยหนึ่ง หรือคำกล่าวขอบคุณ คำเดียวเพียงแต่คนที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ไม่มีใครสะกดในเสียงดังสนั่นของโชคชะตา นานกงซื่ออ้าปากหาวเดินขึ้นชั้นบนส่งซิวทงร่างสะอดสะองยืนมองเขา ส่วนเย่หวงซีจุดเทียนอยู่ในห้องอ่านตำราที่ยังอ่านไม่จบชาติก่อนโมรานไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำคิดว่าตนยังรู้ฟ้าดินประจักษ์แจ้งกันเวียนว่ายตายเกิดแล้ว บัดนี้จึงพบว่าที่แท้พวกเขาล้วนเป็นจอกแหนบนโลกนี้ เพียงลมราตรีพัดมาก็กระจายไป เพียงพิรุณโปรยหนึ่งราตรีก็ลอยหายไป คนบนฝั่งทุ่มก้อนหินใส่ก้อนเดียวก็ตีดวงจิตสีเขียวจนแหลกเหลว แตกกระจายได้เขาโชคดีเพียงใดแล้วลอยไปไกลแล้วกลับมาอยู่ข้างกายชูวันหนิงได้ ยังแสดงความกตัญญูต่อหน้าอาจารย์ได้ทั้งยังเอ่ยว่าขออภัยข้าทำให้ท่านผิดหวังกับชูวันหนิงได้ หลังจากดื่มชาเสร็จแล้วเขาบอกลาทุกคน ด้านนอกลมเริ่มก่อตัว อีกไม่นานฝนก็จะตกลงมา โมรานสวมโตเผิงเดินเข้าไปในป่าลึก ร่างของเขาห่างออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ว่างเปล่าขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆ กลายเป็นจุดเล็กๆ ใต้แสงสายัน เหมือนคราบหมึกที่แผ่กระจายในสระล้างจานฝนหมึกสุดท้ายก็จืดจางจนมองไม่เห็น กลืนกลืนเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างเสียงฟ้าคำรามท่ามกลางฟ้าหม่นสลัวสายฟ้าสีม่วงแลบแปรปราฝนกระหน่ำตกลงมาราวกับพันขุนสุขหมื่นอาชา ฝนตกแล้วในโรงน้ำชามีคนชะโงกหน้าออกไปมองเพราะเห็นฟ้าผ่าหน้ากรก็ถอยกลับมา ฝนตกหนักเหลือเกินให้ตายเถอะตากข้าวฟ่างไว้ที่บ้านไม่มีคนเก็บป่านนี้คงแฉะไปหมดแล้วช่างเถอะช่างเถอะเล่าป่านเนียงเอาชามาอีกบ้านรอฟ้าโปร่งแล้วค่อยกลับบ้านโมรานเร่งฝีเท้าท่ามกลางสายฝนวิ่งท่ามกลางสายฝนหลบหนีท่ามกลางสายฝนหลบหนีจาก32ปีอันไร้แก่นสารเมื่อชาติก่อนท่ามกลางสายฝนเขาไม่รู้ว่าฝนที่โถมกระหน่ำเช่นนี้จะชะล้างความผิดบาปของเขาได้หรือไม่ชูวันหนิงให้อภัยเขาแล้วแต่ตัวเขาไม่อาจทำได้ในใจรู้สึกหนักอึ้งแทบถูกตนเองบีบคั้นจนหายใจไม่ออก เขายินยอมใช้ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้ทำความดีชดเชยแต่ฝนที่เทลงมาในชีวิตที่เหลือจะชะล้างบาปกรรมที่ฝังลึกในกระดูกและรอยมลทินในเลือดของเขาไปได้จริงหรือเขาแทบอยากให้ฝนนี้ตกไปตลอด5 ปีเพียงอยากรอจะถึงวันชูวันหนิงฟื้นขึ้นมาต้นเดินอยู่เบื้องหน้าอาจารย์ในสภาพที่สะอาดขึ้นบ้างสะอาดขึ้นอีกเล็กน้อยเมื่อถึงเวลานั้นเขาไม่อยากให้ตนเองสกปรกเหมือนในตอนนี้สกปรกจนราวกับดินทรายราวกับฝุ่นธุลี ราวกับขี้ดินใต้พื้นรองเท้าขี้เถ้าในซอกเล็บของขอทานเขาเพียงอยากจะดีขึ้นกว่านี้อีกหน่อยดีขึ้นกว่านี้อีกสักนิดก่อนที่ชูหวันหนิงจะฟื้นขึ้นมาเช่นนี้แล้วศิษย์ที่เลวที่สุดของที่สุดบนโลกนี้ก็อาจจะพอมีความกล้าอันน้อยนิดในปากเรียกอาจารย์ที่ดีที่สุดของที่สุดบนโลกนี้อีกสักคำตกดึกคืนนี้โมรานจับไข้เอ้าก็วิ่งเดินกลางฝนเนาะร่างกายของเขาแข็งแรงถึกทนมาตลอดชนเช่นนี้พอเจ็บป่วยก็มักรุนแรงเหมือนดินถล่มภูผาทลายจนไม่อาจควบคุม เขานอนอยู่บนเตียงเดียวดายหลับไปใต้ผ้านวมผืนหนาที่ห่อคลุมร่างคืนนี้เขาฝันถึงเรื่องราวเมื่อชาติก่อนฝันว่าชาติที่แล้วตนทรมานชูหวันหนิงอย่างไรฝันว่าชูหวันหนิงดิ้นรนใต้ร่างตนชูหวันหนิงหมดลมหายใจในอ้อมกอดตนเขาตกใจตื่นจากความฝันและนอกสภาพอากาศเลวร้ายเขาคลำหาแท่งหินจุดไฟเพื่อจุดเทียนแต่ไม่ว่าจุดอย่างไรหินจุดไฟก็ไม่สว่างเขาโยนมีดจุดไฟและหินจุดไฟไว้ข้างๆอย่างยอมแพ้เอาหน้าซุกในฝ่ามือพรางถูแรงๆดึงผมถมตะผมตนเองด้วยความรู้สึกเจ็บปวดลูกกระเดือกขยับขึ้นลงในลำคอเปล่งเสียงคำรามคร่ำครวญราวกับสัตว์ป่า เขาหนีพ้นความตายแล้วหนีพ้นคำประณามแล้วทว่าสุดท้ายก็ไม่อาจหนีพ้นหัวใจตนเองเขาหวาดกลัวยิ่งนักบางครั้งแยกความฝันกับความจริงไม่ออกบางครั้งเขาต้องการแน่ใจว่าตนตื่นอยู่หรือว่าหลับอยู่กันแน่เขาทรมานเหลือเกินรู้สึกว่าวิญญาณของตนแยกออกเป็นสองส่วนของชาติก่อนกับของชาตินี้วิญญาณทั้งสองดวงนี้กำลังฉีกถึงกันและกันดวงหนึ่งกำลังถ่มน้ำลายกลด่าอีกดวงหนึ่งว่าเหตุใดมือจึงอาบไปด้วยข่าวเลือดคลุ้มคลั่งเสียสติอีกดวงก็ไม่ยอมอ่อนข้อถามอีกฝ่ายว่ามีสิทธิ์อะไรยังมีหน้ามาใช้ชีวิตอยู่บนโลกเหมือนคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆวิญญาณในชาตินี้กำลังบันดาลโทสะใส่วิญญาณในชาติก่อนโม่เวยอีท่าเซียนจินเจ้ามันตัวไรค่าเจ้าก่อบาปมหันต์เช่นนี้จะให้ข้าชดเชยได้อย่างไรในชาตินี้ข้าอยากเริ่มต้นใหม่เหตุใดเจ้ายังตามพัวพันในฝันในยามเมามายในความมืดสลัวกระโจนออกมาสาปแช่งข้าด้วยใบหน้าบิดเบี้ยวทุกครั้งที่ข้าไม่ทันระวังสาปแช่งให้ข้าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดสาปแช่งให้ข้าให้กรรมตามสนองคนชั่วช้าเช่นข้าเจ้าสาปแช่งให้ทุกอย่างนี้เป็นความฝันสักวันมันจะต้องแตกสลายเจ้าสาปแช่งข้าให้วันหนึ่งข้าตื่นขึ้นมาพบว่าตนเองยังคงนอนอยู่ในตำหนักอูซานเจ้าหัวเราะอย่างกำเริบ บอกว่าชาตินี้ไม่ใครรักและห่วงใยข้าอีกแล้วคนเดียวที่ยอมตายเพื่อข้าก็เป็นข้าที่ทำร้ายเขาจนตายไปแล้วแต่คนผู้นั้นคือข้าหรือไม่อะไม่ใช่ข้าเป็นเจ้าอย่างไรเล่าถ้าเซียนจินเป็นเจ้าเมื่อเวยอีข้ากับเจ้าไม่เหมือนกันข้ากับเจ้าต่างกันมือข้าไม่เปื้อนเลือดข้าสามารถเริ่มต้นใหม่ได้วิญญาณอีกหนึ่งดวงอีกครึ่งดวงก็กำลังตะโกนเสียงแหบมันอ้าปากที่มีเขี้ยวแหลมคมใบหน้าบิดเบี้ยวเจ้ารู้สึกผิดมิใช่หรือเจ้าทำผิดไปแล้วมิใช่หรือฉะนั้นเหตุใดเจ้าไม่ตายไปเหตุใดเจ้าไม่ใช้เลือดของเจ้าสังเวยคนที่ถูกเจ้าทำร้ายโดยไร้สาเหตุเมื่อชาติก่อนเดรัจฉานใจคดเจ้ากับข้ามีอะไรต่างกันข้าคือโม่หวยอีหรือว่าเจ้าไม่ใช่เจ้าแบกบาปกรรมที่ก่อไว้เมื่อชาติก่อนข้าแบกความทรงจำเมื่อชาติก่อนเจ้าไม่มีวันสลัดข้าหลุดได้หรอกข้าคือเจ้าฝันร้ายของข้าคือปีศาจในใจเจ้าคือวิญญาณชั่วช้าน่ารังเกียจที่ถูกทวยเทพพิพากษาเริ่มต้นใหม่หรือเจ้าถือดีอะไรเจ้ามีหน้าอะไรมีคุณสมบัติอะไรจะเริ่มต้นใหม่เจ้าตบตาคนทางโลกตบตาคนที่รักเจ้า ความดีที่เจ้าทำก็แค่กลบเกลื่อนความรู้สึกผิดที่น่าอดสูในใจเจ้าได้เพียงเล็กน้อย โม่เวยอีเจ้ากล้าทุกคนรู้หรือไม่ว่าชาติก่อนเจ้าเป็นคนเช่นไรเจ้ากล้าให้ชูวันหนิงรู้หรือไม่ว่าชาติก่อนเป็นเจ้าใช้มีดแทงคอเขาให้เขาหลั่งเลือดจนหมดตัวอยู่ไม่สู้ตายเป็นเจ้าทำให้ใต้ล่าต้องทุกข์เข็ญเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเป็นเจ้าทั้งสิ้น เดรัจฉานข้าก็คือเจ้าเจ้าก็คือข้าเจ้าหนีไม่พ้นข้าก็คือเจ้าโมเวยอีจะกล้าปฏิเสธหรือไม่ว่าไม่ใช่หรือไม่โมรานถูกบีบคั้นจนแทบคลั่งเขาคลำหามีดจุดไฟและหินจุดไฟที่ข้างเตียงอีกครั้งพยายามอย่างยิ่งให้จุดเทียนให้สว่างขับไล่ความมืดมนอนนทการอันน่าสะพรึงออกไปทว่าแม้แต่เทียนก็ไม่ต้องการเขาเทียนก็ไม่อยากช่วยเขาเขาถูกโยนเข้าไปในความมืดมิดมือสั่นระริกของเขาถูหินจุดไฟอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้ง ไม่ว่ากี่ครั้งก็ล้วนว่างเปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นในสุดเขาก็ล้มลงบนเตียงร้องไห้ดังลั่นเขาพร่ำขอโทษไม่หยุดในความมืดราวกับมีคนเงาคนมากมายล้อมเตียงเขาเงาคนเบียดเสียดแน่นขนาดเหล่านั้นกำลังสาปแช่งเขากำลังจะเอาชีวิตเขาพวกเขาบอกว่าเขาทำชั่วมาหนึ่งชาติแล้วย่อมชั่วช้าไปทุกชาติ ย่อมชั่วช้าไปทุกชาติ โมรานไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรพารู้สึกหมดสิ้นหนทางแต่พร่ำร้องว่าขอโทษขอโทษแต่ไม่มีผู้ใดสนใจใครสนใจเขาเลย ไม่มีผู้ใดยกโทษให้เขาหน้าผากของเขาร้อนลวกในใจร้อนดั่งไฟสุม พลันนั้นเขาคล้ายยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังถอนหายใจเบาๆท่ามกลางภูตผีปีศาจเขาลืมตาขึ้น เขาเห็นชูวันหนิงมาหาชูวันหนิงยังคงเหมือนเมื่อก่อนชุดขาวยาวระผืนชุดคลุม ใหญ่แขนเสื้อกว้างใบหน้าหล่อเหลาดังในวันวานเขาเดินเข้ามาข้างเตียงโมราน โมรานสะอื้นให้อาจารย์ข้าไม่คู่ควรพบกับท่านใช่หรือไม่ชูวันหนิงไม่ได้กล่าวคำใดเพียงหยิบมีดจุดไฟและเห็นจุดไฟขึ้นมาจุดเทียนโมรานจุดไม่ติดช้าช้า ที่ที่มีอาจารย์อยู่ก็มีแสงไฟที่ที่มีชูวันหนิงอยู่ก็มีแสงสว่างเขายืนอยู่หน้าเชิงเทียนดวงตาใต้ขนยาวที่หลุบลงเหลือบขึ้นมองโมรานเงียบๆจากนั้นคลี่ยิ้มอย่างสงบเป็นรอยยิ้มเบาบางยิ่งนัก นอนเถอะโมรานดูเจ้าสิไฟสว่างแล้วเจ้าไม่ต้องกลัว หัวใจของโมรานคล้ายถูกกระแทกอย่างแรง <coughs> ด้วยบางสิ่งที่หนักอึ้ง เขารู้สึกว่าศีรษะปวดร้าวจนจะแตกเป็นเสี่ยงๆเขารู้สึกว่าคำพูดนี้ช่างคุ้นหูเหลือเกินคล้ายเคยได้ยินมาก่อนแต่เขานึกไม่ออกแล้วจะล่วงเข้าสู่ความฝันโมรานจะพยายามขืนลืมตาพลันพึมพำออกมาอย่างสลึมสลือแต่สุดท้ายล้วนทิ้งข้าไม่มีผู้ใดสนใจข้าข้าเป็นสุนัขถูกทอดทิ้งมาทั้งชีวิตทุกคนล้วนรับเลี้ยงข้าอยู่ไม่กี่วันจากนั้นก็ทิ้งข้าอีกข้าเหนื่อยเหลือเกินจริงๆอาจารย์ข้าเหนื่อยมากจริงๆข้าทนไม่ไหวแล้วเดินไม่ไหวแล้วเหมือนสุนัขเร่ร่อนที่นอนกลางดินกินกลางทรายไม่มีบ้านให้กลับพ้นสกปรกเล็บบิ่นหักเพื่อที่จะมีชีวิตรอดต้องแย่งชิงอาหารจากขอทานและแมวป่าเมื่อถูกรังแกนานวันเข้าก็ไม่เชื่อใจใครอีกเลยยามได้เห็นคนก้มลงมาหาสุนัขบ้านอาจคิดว่าคนผู้นั้นกำลังจะให้อาหารมันแต่สุนัขที่ถูกทอดทิ้งมีแต่จะคิดว่าคนอื่นกำลังจะก้อนหินเขวี้ยงใส่มันมันตะลีตะลานตื่นกลัวแยกเขี้ยวใส่ทุกคนนี่ก็คือชีวิตของเขาอาจารย์หากวันใดท่านไม่ต้องการข้าแล้วก็สังหารข้าเสียเถอะอย่าทิ้งข้าเขาสะอื้นเอ่ยเสียงแผ่วความรู้สึกที่ถูกทอดทิ้งครั้งแล้วครั้งเล่ามันทรมานเหลือเกินตายเสียดีกว่าเขาจับไข้จนเลอะเลือนสุดท้ายแล้วเขาไม่รู้ว่าตนอยู่ที่ใดกันแน่ ค่อยๆจำได้ไม่ชัดเจนแล้วว่าคนที่ปรากฏตัวในความฝันผู้นั้นคือใครกันแน่ท่านแม่ก่อนจะพลอยหลับไปสุดท้ายเขาเอ่ยว่าฟ้ามืดแล้วข้ากลัวข้ากลัวข้าอยากกลับบ้าน จบตอนครับ โดเนทที่ 0801047779 นะครับ 0801047799 พร้อมเพลงขอบคุณครับลุงโตโน่พาคินนะครับ